อ๋อ สวัสดีค่ะ โอ้ วันนี้ปอจะพาเพื่อนๆตามติดชีวิตลูน่า1วันนะคะ ลูน่าก็คือ ชื่อน้องหมาของเรา ชื่อว่าลูน่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ว่า1วันเนี่ยลูน่าทำอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมแรกของเราก็คือพาลูน่าไปเดินนะคะ ไป นั่ง นั่งก่อน แล้วก็ใส่ โซ่ จูงน้องนะคะ มา นั่งดีๆ นั่ง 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 รอ รอ มา มา ลูน่ามา นั่งก่อน นั่งก่อน นั่ง รอ ไป เดินทุกเช้าในความหมายของปอนะคะ ก็คือพาน้องไปฉี่ แล้วก็ไปขับถ่ายนะคะ น้องจะขับถ่ายนอกบ้านนะคะ ส่วนมากก็จะตามหญ้าตามทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่เป็นแบบว่าพื้นซีเมนต์หรืออะไรต่างๆ ปอก็จะเก็บทำความสะอาดด้วยนะคะ <laughs> นี่เป็นถือเป็นกิจกรรมแรกนะคะ ที่ลูน่าจะทำทุกเช้านะคะ แบบนี้ทุกวัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แต่ก่อนตอนเด็กนะคะ ลูน่าเป็นหมาที่แบบว่าอึฉี่ในบ้านนะคะ ใช้แบบกระดาษ ที่ใช้ให้สุนัขขับถ่ายนะคะ แต่พอโตแล้วเขาเริ่มรู้แล้วเขาก็อยากที่จะไปขับถ่ายข้างนอกมากกว่า <laughs> หน้าปลาหน้าปลา <laughs> เจอคนก็จะอยากเห่า ตรงที่เราเดินนี้เป็นโรงเรียนนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ลูน่าชอบมาขับถ่ายนะคะ โอเค <laughs> เดี๋ยวเราให้เวลาน้องหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะ พาน้องเดินเล่นแป๊บนึงแล้วก็กลับเข้าบ้านนะคะ ช่วงต้นคลิปปอยังไม่ได้แนะนำตัวลูน่านะคะ ลูน่าเป็นหมาผสม ระหว่างโกลเด้นและลาบราดอร์นะคะ ตอนนี้อายุ 5 เดือนแล้วนะคะ ตัวก็จะประมาณนี้ จากที่ปอไปสำรวจนะคะ ชื่อพันธุ์หมาที่ลูน่าเป็นนะคะ ที่มีพ่อและแม่เป็นโกลเด้นและลาบราดอร์นะคะ ก็คือโกดาดอร์นะคะ ไป ไป ลูน่าเห็นหมา ไปลูน่าไป ลูน่าไป ลูน่าไป รถมา ยังอยากเล่นกับเพื่อนอยู่ แต่ว่าเพื่อนไม่อยากเล่นด้วย เคยให้เขาดมเขาใกล้กัน แต่ว่าโดนเห่านะคะ ลูน่าก็เลยมีความกลัวๆนิดหน่อย เพราะว่าตอนเด็กๆเคยเดินแล้วลูน่าไปเล่นกับลูกหมา แล้วแม่หมาห่วงลูกก็เลยโดนแม่หมากัดนะคะ แต่ว่าไม่รุนแรงมาก ลูน่าก็เลย เริ่มจะมีความกลัว หมาที่ไม่ใช่เพื่อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปกลับบ้าน ไปกลับบ้านกลับบ้าน ลูน่า ลูน่าไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเร็ว ถึงบ้านแล้ว ลูน่านั่ง รอ รอ มา ไป รู้ด้วยรู้ด้วย ไป ไป ไปไปห้องน้ำ ไป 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 ไปรอก่อนนั่งนั่ง รอ นั่ง กิน รอ รอ ดูนะทุกคนดูนะ ลูน่ากิน กิน
A few moments later. A few moments later. 2,000 years later.
ลูน่านั่งก่อน นั่ง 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 เรียน time มา ลูน่าเอามานะ นะ ลูน่าเอามา เอามา ลูน่าเอามา มา นั่ง เก่งมาก โอ้โซ เอามานะ ลูน่าเอามานะ เอามา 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 ก่อนเนี่ย เอามา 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 เอามา
อืม
ลูน่าเอามา เอามา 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 นั่ง
ไม่เห็น
เดี๋ยวเอามา เอามา เอามา นั่ง เก่งมาก รอ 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 กิน ลูน่าเอามา ลูน่า ลูน่าเอามา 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 เอามา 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 นั่ง เก่งมาก โอ๊ย ดูดูดูหมาอยากเล่น
นะมา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตอนนี้เราออกมาเติมน้ำมันรถนะคะ แล้วก็เลยพอดีเห็น ที่ดินว่างนะคะ ไม่มีเจ้าของ น่าจะมีแหละ แต่เขาไม่ได้สร้างอะไรไว้นะคะ ก็เลย พาน้องหมามาวิ่งเล่น ระหว่างวันนะคะ เหมือนจะชอบมากๆ ก็ดีกว่าอยู่บ้านนะเนาะ
A few moments later.
ตอนนี้เวลา5 โมงเย็นแล้วนะคะ มาเฝ้าเรากินข้าวทำอาหารกันนะคะ วันนี้จริงๆปกติประมาณ4 โมงครึ่ง5 โมงเราจะไปเดินเล่นกันนะคะ แต่ว่า วันนี้ ดูเพื่อนๆดูวันนี้ฝนตกนะคะ ตั้งแต่4 โมงแล้วนะคะ พายุ ยางิ น่าจะเป็นหางพายุนะคะ เลยทำให้ฝนตก ก็เลยตอนนี้ออกไปไม่ได้ หมาก็เลยต้องอยู่ในบ้านก่อน ไม่รู้ว่าจะหยุดไหมนะคะ ถ้าไม่หยุดก็คงจะไม่ได้ออกไปนะคะ วันนี้เดินแถวบ้านอีกรอบนะคะ เหมือนตอนเช้าเพราะว่าฝนเริ่มปลอยแล้วก็เลยไปไม่ได้ ลูน่าชอบเป็นหมาที่แบบว่าพอใส่โซ่แล้วจะชอบเดินอ้อมๆให้มันพันเรา ไม่รู้หมาเพื่อนๆเป็นแบบหมาบ้านปอหรือเปล่านะคะ <laughs> ลองมาแชร์กันได้นะ จะกินอาหาร <sighs>
A few moments later.
อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ เราจะเอาแกล้งหมาดูว่ามันจะตื่นไหม จะไปใกล้ๆจมูกมัน กินไหม กินไหม นะ อุ้ยตกใจ อ่ะ กิน กิน ไม่ตื่นนะ ไม่ตื่น หมาชอบกินแอปเปิ้ล อ่ะ อ่ะ กิน กิน เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็จะใกล้เป็นเวลาที่ ลูน่าจะนอนพักผ่อนนะคะ ส่วนมากก็จะนอนประมาณเวลานี้นะคะ และระหว่างกลางคืนก็จะมี ตื่นขึ้นมาเห่าบ้าง ถ้าได้ยินเสียงหมาที่อยู่ใกล้ๆเห่า หรือว่าได้ยินเสียงคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะลุกขึ้นมาเห่าแป๊บนึงแล้วก็นอนนะคะ ส่วนมากก็จะนอนในบ้านแบบนี้นะคะ สบายๆ ก็ คลิป1วันกับลูน่านะคะ ก็ คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามจนจบนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ลูน่าบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย